ก่อนที่เจมาอยู่
สวัสดีค่ะ เรามาเที่ยวกันที่
อ้าวก็มี
เขาชะงุ้มนะคะ
เมียขึ้นไปเนี่ยขึ้น
นะ
ดูอะไรรถรอบๆหน่อยดิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวค่ะ เราจะมาพาทัวร์เขาชะงุ้ม
ไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมาเลยเหรอ
เคยนี่ ที่เรามานอนกิ้งกัน
อ๋อ เราเคยมานอนกิ้งกันตรงนี้นี่ดูบรรยากาศรอบๆ
ดูดิกล้วยไม้สวยมากเลย
เดี๋ยวต่อไปเราจะแจกบัตรคิวนะคะช่วยรถรางนะ
เราจะรักกันละซื้ออะไรเนี่ยมาดูอะไรนี่โอ้โห อาคารให้ใครอะไม่ต้องไปถึงลพบุรีอะไรเลยเนี่ยโอ้โหดอกทานตะวันดอกมันเริ่มเลยสวยเลยนะ
แม่ตอนนั้นก็มา
ถ่ายตรงไหนอีก
แต่นู้นตรงทานตะวันตรงนู้น
อ๋อ ถ่ายตรงที่ร่มๆก่อนก็ได้
ไม่ถ่ายอ่ะแม่
นั่นไง ข้างหน้านู่นก็มีที่ถ่ายเห็นไหม
ไปส่งไปนั่ง
หันมาหน่อย หันมาหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย เดี๋ยวของเขาหักนะ เดี๋ยวของเขาหักนะ
แก้มนั่งได้แก้มนั่ง
ถ้ามีโอกาสมาอีกจะเอา
มีโอกาสมาอีกจะแพะมา
หันมาหน่อยสิคะ
แก้มแล้วแล้วพาแล้ว แก้มพี่แพะเว้ยสู้อย่างนี้จะนั่งอยู่
เดี๋ยวของเขาพังนะลูก อันนี้แม่ถ่ายวิดีโอก่อนนะ
เดี๋ยวเราให้ผู้โดยสารบนรถลง
เอาแม่ลงก่อนได้ไหมอะ <laughs> กระโปรงออก
แม่ดอกสิลูก
ยาย
นี้บัตรคิวที่1ถึง20นะคะเริ่มจากนี้เลย เดี๋ยวเราให้ผู้โดยสารลง
อ่ะ ไปถ่ายตรงอื่นไหม
ขี่ม้าไหม
ไหนอะ
แก้มมัน
โอ้ยเธอไม่ได้ เธอใส่กระโปรง
ให้แก้มขี่ม้าไง
โอ้ยน้องแก้มไม่กล้าขี่ น้องแก้มกลัวม้า อ่ะลงได้ไหม เอาลงได้ไหม พี่สู้ช่วยน้องดิ
โอ้ดูดอกไม้เขาสวยว่ะ
นั่นตรงนู้นน่ะรูปหัวใจนั่นไง ไปพากันไป นั่งได้เปล่า นั่งถ่ายรูปได้ไหม ระวังของเขาหักนะ <laughs> โอ้ ถอดแมสหน่อย สู้นั่งดีๆลูกกระโปรงออกลูก <laughs> เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้แป๊บหนึ่งนะ
แต่แดดร้อนมากเลยอ่ะ
แดดแรงมาก
ดีนะถ้าครีมมาก่อน
โอ้โห
นั่งชิงช้าดีกว่า
ย่างกับยาย แก้มเนี่ยนะร้อนนะถ่ายมาอย่างนี้ ยิ่งบ่ายยิ่ง
นะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ แต่ท่านจะได้รับบัตรคิว ตรงประตูทางเข้าณที่จุดคัดกรองนะคะ บัตรคิวตรงนี้ค่ะเป็นการแสดงจำนวนผู้ที่เข้ามาร่วมงานค่ะ
ว่าไงคะไปถ่ายทานตะวันใช่ไหมไปถ่ายทานตะวันค่ะไป
เราจำกัดให้ท่านได้เข้ามาร่วมงาน ในพื้นที่นะคะไม่เกิน 1,000 คนต่อ1ช่วงเวลา เพราะฉะนั้นภายในพื้นที่ตรงนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวไม่เกิน 1,000 คนค่ะ ถ้าทุกท่านดูงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แกมาถ่ายทานตะวันเร็ว
ก่อนกลับนะผ่านจุดคัดกรองขาออกนะคะ
ทำไมอ่ะ
รบกวนคืนบัตรคิวที่จุดคัดกรองด้วยนะคะ บัตรคิวจะมีหมายเลข1จนถึงหมายเลข 1,000
หนูไปยืนที่ทานตะวันสิลูก
ดอกใหญ่จริงๆเนี่ย เนี่ย
ส่วนท่านใดที่อุดหนุนสินค้านะคะ
เตี้ยเนี่ย
ก็ขอความร่วมมือในการรับประทานนะคะว่า
เตี้ย เนี่ยเตี้ยเนี่ยให้แม่ถ่ายให้
ถ้าสะดวก
เตี้ย
ไหนซูซินะทานตะวันกับหน้าสุใครใหญ่กว่ากัน
ไปรับประทาน นะคะแต่ถ้าทานด้านในก็
ฮะ โอ้ยใกล้เคียงกันเลยอ่ะ
ทานให้ห่าง
โอ้ย
ถ้าดื่มนะคะทานให้ห่าง
ทานตะวัน ใหญ่พอกับหน้าสุเลยอ่ะ
ก็ทานเสร็จ
ใหญ่
แต่ใหญ่สู้หน้าสุไม่ได้นะลูก
ก็ ปิดหน้ากากนะคะใส่หน้ากาก
<laughs>
นี่แก้มเอาต้นเตี้ยต้นนี้
มาแก้มบุ๋ม
เอาแม่เก้าพี่นุ ตาหยีมาเลยร้อน
ไหนดูสิทานตะวันกับแก้มใครสวยกว่ากันคะ
เพราะว่าแดดมันอยู่ทางนี้ทานตะวันหันมาทางนี้หมดเลยอ่ะใช่
ใช่ สวยแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะแม่ถ่ายวิดีโอค่ะ
ทันตะวันหลบแดด
ทานตะวันเขาหันมาทางนี้นั่นกำลังจะหันไปทางนู้นอีกแล้วเนี่ยตามแดดต้องถ่ายเอียงๆแล้วเนี่ย
เราไปหาของกินกันดีกว่า
ดอกเนี้ยก็สวยนะสีสดมากเลยอ่ะ
ไหน สีแบบม่วงสด
ค่ะบริเวณด้าน
อันนี้ก็น่ารัก
เอายายไปถ่ายกับทานตะวันไหมยาย
เนี่ยยายนี่
นะคะ
ดอกปูนเลย
จะมีพื้นที่ 369 ไร่
แต่ถ่ายตอนนี้คือถ่ายวิดีโออยู่นะไม่ได้ถ่ายรูป
การปลูกทานตะวัน
ตืดตืดตืด
ทำโรงงานได้ปลูกเป็นประจำทุกปีนะคะ ปีนี้เรามีจุดถ่ายรูป หลากหลายจุดด้วยกันนะคะ
<laughs> ถ่ายกับยายเปล่า
บริเวณชั้นจุดของบริเวณทุ่งทานตะวันค่ะ เราได้สร้างบันไดสวรรค์ไว้
ทันตะวันต้องหันอย่างนี้แล้วล่ะถึงจะเห็นทันตะวัน
ทันตะวันหันหน้าหนีเราเราต้องหันหน้าไปหาทันตะวัน
ก็ระหว่างฝนตกนะคะ ก็จะขัดจำนวนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
สวยอะทานตะวัน
แต่ได้
สวน
สวย
ที่ส่วนใหญ่ไม่เสียมาแน่นอน
สวยมากเลยอ่ะ ทันตะวัน โอ้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่
พี่น้อยต้องมาเย็นๆ
ที่สำคัญปีนี้นะคะเรามี
ไม่ถ้าไม่เย็นก็ต้องตอนเช้าเพราะแดดอย่างนี้
มาแล้วแบบมาจับ
มาแดดร่มๆอ่ะ
แดดอย่างนี้ไม่สวย
ใส่ชุดใส่อะไรให้ดู
ตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายถ้าอย่างเงี้ยไม่ไหวร้อน
ที่ค่ะ น่ารักน่ารักตั้งอยู่2ตัวนะคะ
ร้อนเกิน
มาถึงเขาชะงุมแล้วต้องสะกิดจับน้องลูกช้างนะคะ
ร้อนแล้วสู้ไม่ไหวแล้ว
เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เราเป็นพื้นที่ดินเสื่อมโทรมซึ่งเป็นดินที่ภูมิศาสตร์
แม่ไปลูบมาได้ไหม
สมัยก่อน
ไปวิ่งเร็ว
ขุด
หามา
วิ่งสนามหญ้าไปวิ่งสนามหญ้าเร็ว
หามาด้วย
ทำให้สภาพพื้นที่เสื่อมโทรม
โอ้โห
จนเจ้าของพื้นที่นะคะ
โอ้โห
เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่
เข้าห้องน้ำ
ได้ถวายพื้นที่ดินของตนเองค่ะ
หันมาหน่อย
ให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 นะคะ หลังจากที่ได้รับการถวายพื้นที่
หันมาหน่อย
พระองค์ท่านได้ทรง มีแนวพระดำรินะคะ
วิ่งมานี่เร็ว
ให้ก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ เมื่อวันที่ 4 มกราคม ปี 2528 นะคะ นับจากปี 2528 จนถึงปัจจุบันค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ
แฮ่ เหนื่อยไหม
โครงการเราก็ได้
แดดจ้ามาก
ซึ่งในส่วนของประวัติความเป็นมาต่างๆที่เล่ามานะคะ
นู่นนะน้อยอยู่บนนู้น
รวมถึงที่มาของการจัดงานวันเรือโลก
ไปเข้าไปทางนู้นไปนั่งเล่นกัน
น่ะอยู่นั่นไง
เราได้ทำเป็น
อยู่บนสะพาน
นิทรรศการ
นะน้อย
ตั้งไว้ที่บริเวณริมหาดนะคะ ซึ่งการจัดงานวันเรือโลกในปีนี้
เหรอ
เราได้รณรงค์เกี่ยวกับดินเค็มนะคะ
เป็นไง
ขึ้นทางไหนอ่ะ
ดินเค็มนะคะ
อยู่นู้นขึ้นทางนู้น
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในปัญหาสำคัญประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก
อ่ะเดี๋ยวเดินตามไป ไป เอาพ่อไปทางนู้นพาเด็กไป
ดินเค็มนี้ก็คือดินที่ค่อนข้างโตนะคะ
ไปลูกไปไปวิ่งไป ระวังล้ม
เราก็มีการรณรงค์ให้ลดปัญหาของการดินเค็ม ซึ่งบริเวณข้างริมสุดจะไม่ค่อยมีใครนะคะ
หันมามองมั้งสิ
แต่ก็จะมีชาวบ้านค่ะ
ไปเร็ว ไปไปไป
แล้วก็ชาวอำเภอ
น้องอ่ะตามน้องไม่ทันแล้วลูก
แดดร้อน ไป
น้องรอด้วยค่ะ
วิ่งมาทางนี้วิ่งมาวิ่งข้างล่างเดี๋ยวเข่าบิดเมื่อกี้แดดร่มโอ้ ถ่ายด้วยกันแดด
เดินระวังค่ะ
เนี่ยกำลังเนี่ย เจอเดี๋ยวนะเข้าไปหา
ได้ค่ะ
แล้ว ต้องหันอย่างนี้ แม่จะไม่ให้ขาถ่ายรูป
เออ
น้าน้อยขาถ่ายรูป แล้วมาใหม่จัด
ก็เดี๋ยวรอให้ผู้โดยสารในรถลงก่อน
ต้องรีบมาก่อนทานตะวันโรยนะน้อย
เดี๋ยวเราจะมีมาตรการทำความสะอาดรถรางหนึ่งรอบค่ะ ก่อนที่รถจะขึ้น
น้องหันมาเร็ว
สวยมาก
น้อง ระวังลูก บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่ไปถ่ายทางนู้นมา เพราะทางนี้เห็นดอกทานตะวันพี่สุ พี่สุต้องมายืนทางนี้ เดี๋ยวแม่ถ่ายให้
ไม่เอากระตก
นี่ไงพี่สุยืนอยู่ตรงนี้
แม่หนูลงไปเลยนะ
อย่าเพิ่งอยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวแม่ถ่ายทานตะวันทางนี้ นี่เว้ยเห็นดอกทานตะวันสวย สวยค่ะ เอาแมสลงหน่อย น้องแก้มบุ๋มอย่าวิ่งลูกเดี๋ยวล้ม
ลมเย็นๆเดี๋ยว ลมไปหมดนะแดดส่องแย่แน่
ค่ะบัตรคิวที่ 41
ไปเร็วเราลงแล้วนะ แก้มบุ๋มทำไมอย่างนั้นล่ะ
นะคะขึ้นคันสีฟ้าด้านหน้าได้เลยนะคะ
ลงแล้วนะ
กลัว
41 ถึง 40 นะคะขึ้นคันสีฟ้าด้านหน้านะคะ
ถ่ายบรรยากาศรอบๆ
ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีบัตรคิวขึ้นรถรางค่ะมารับได้ที่จุดบริการรถรางนะคะ ก่อนรถจอดเดี๋ยวขอทำความสะอาดรถสักครู่หนึ่งนะคะ
เสี่ยวจริง ลงได้สักทีขาสั่นยึบยึบยึบ
ส่วนบัตรคิวที่
น้องมานี่
41ถึง 60 นะคะขึ้นคันรถไฟนะคันสีฟ้ารถไฟนะคะ
ว่า
ไปเดินไป
อ่ะไป
ไปเร็วตาหายไปแล้วเนี่ยเร็ว
โอ้ตากับแม่เธอคอเดียวกันแหละ
ขึ้นคันสีฟ้าด้านหน้า
ประเภทแบบไม่ชอบ
41 ถึง
ไม่ชอบถ่าย
ถ่ายรูป
60 ขึ้นคันรถไฟนะคะคันที่สองนะคะ
รูป
ก็นั่งแถวละ2 ถึง 3 ท่านนะคะ ไม่ต้องนั่งอัดกันเยอะนะคะคันรถไฟคันด้านหน้า
พี่สู้ บ๊ายบาย ไหน
หนูอันนี้
ย้อนแสง ไปค่ะ ย้อนแสงโอ้ยแหงนหน้ารับทานตะวัน
เห็นหน้าเลย ดอกใหญ่มาก
โอ้ดอกนี้ดอกเบลอเลย
อยากน้องขี่ม้าใหญ่เท่านั้นเลย
ไปบอก
อยากขี่ม้า
ไปไปไป
โอ้แม่ดูอันนั้นดิ
การป้องกันโควิดนะคะ ก็ ก่อนรถรางจะวิ่งแต่ละรอบค่ะเราจะทำการฉีดแอลกอฮอล์
เดินกับน้องสิ
น้อง
ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ในจุดสัมผัส ท่านรับบัตรคิวแล้วไม่ต้องรอนานนะคะเดี๋ยวขึ้นได้เลยนะ เพราะฉะนั้นรับบัตรคิวแล้วต้องมารอที่จุดบริการรถรางนะคะ
กาฟิลอยู่นิ่งๆนะ เออ อ่ะโอเค